สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Slam Dunk ราคาถูกผมมีโปรโมชั่นดีๆจาก Over Top Up มาแนะนำนะครับโปรโมชั่น 1 โปรร้อนแรงคูณ 2 เจ็บๆ ราคาโดนๆโปรโมชั่น 2สำหรับใครที่เคยเติมไปแล้วนะครับโปรไฟลุกโคตรคุ้มในราคาโคตรโดนนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผม boysick กับเกม Slam Dunk นะฮะแล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปของลิง Advance นะหรือว่าคิโยตะร่าง Advance นั่นเองนะครับก็เป็นหนึ่งในตัวที่หลายคนเชียร์ให้ผมเล่นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลิง1หรือลิง2ซึ่งลิง2เนี่ยผมบอกไปหลายครั้งแล้วว่ามันเป็นตัวที่ผมไม่ได้อยากจะเล่นเพราะว่าผมไม่ชอบตัวที่มันลำนานๆแล้วก็ทำแต้มอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าเบื่อนะครับแต่ว่าลิงร่าง Advance เนี่ยผมว่าดูจากพรสวรรค์อะไรมาเนี่ยดูแล้วน่าจะเอาไปเล่น support อาจจะสนุกก็ได้นะเพราะงั้นในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้มีเรื่องของการเล่นแบบเทคนิคเชิงเทคนิคเรื่องเทคนิคการเล่น step การเล่นอะไรแบบนี้มากมายคือผมจะไปเล่นแบบโง่ๆเลยนะครับตามสไตล์ลิงอะไรแบบนั้นเลยก็ผมมุ่งเน้นไปที่การ tip in อะไรอย่างเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่า เอาจริงแล้ว stat ในเรื่องของการกระโดดของคิโยตะเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่ามันน่าจะเยอะ มากๆเหมือนกันนะคือ stat ในการ jump ของมันเนี่ยเลเวลมันอยู่ที่ประมาณ126เลยนะครับแล้วทีนี้พอเรามาเทียบกับซากุระงิร่างผมยาวแล้วเนี่ยนะฮะ คือพอๆกันเลยนะครับใกล้เคียงกันมากคือถ้ารวมฉายาเลยแล้วเนี่ยรวมกับ skin เนี่ยผมว่ามันมากกว่าซากุอีกเพียงแต่ว่าส่วนสูงของมันเนี่ยเตี้ยกว่าถึงประมาณเตี้ยกว่าซากุประมาณ10เซนได้เพราะมันสูงประมาณ175ใช่ไหมนะครับแต่ว่ากระโดดพอๆกับซากุเลยคือใกล้เคียงกันมากๆนะครับแต่ว่าข้อเสียคือตัวมันเตี้ยนะครับตัวมันสูงแค่ประมาณ178เท่านั้นเองนะครับก็เพราะงั้นผมเลยมองว่าถ้าเกิดว่าเราใส่พวกรูน tip in หรือว่าเน้นในเรื่องของการ rebound อะไรอย่างเงี้ยอาจจะดีก็ได้นะสำหรับคิโยตะนะครับเพราะว่าคิโยตะเนี่ยถ้าเกิดเอาไปทำแต้มหลักเนี่ยผมว่าแม่งไม่ได้ดีอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเล่นแบบว่ามีตัวเซตบอลให้แล้วให้มันทำแต้มเนี่ยผมว่าความสามารถในการ rebound อะไรเงี้ยของเราก็จะอ่อนลงไปเพราะว่ามันต้องพึ่งตัวเก็บบอลด้วยซึ่งตัวเก็บบอลเนี่ยมันก็จะ rebound ได้ไม่ได้เก่งมากเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดว่าเราไปเล่นแบบว่าเป็นซากุ1คิโยตะแล้วก็1ตัวแบบที่สามารถเซตบอลได้ผมว่า เกมป้องกันเกม rebound เกมเก็บบอลจะค่อนข้างอ่อนนะในความคิดผมนะอันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมเองนะครับถึงแม้ว่าลิงจะมีท่าเก็บบอลก็จริงแต่ผมมองดูแล้วว่ามันแอบน่าจะใช้ยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราก็เล่นแบบถอดสมองไปก่อนละกันว่าลิงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ไม่รู้นะฮะคิโยตะร่าง Advance นะครับมีขายในร้านค้านะครับขายในร้านค้านะครับก็สามารถใช้บัตรแดงในการซื้อได้ซึ่งผมเนี่ยพรเต็ม 100% ไปแล้วนะฮะแล้วก็สำหรับสมุดของมันเนี่ยใช้ประมาณ 5,400 เหรียญมันก็คือจะเป็นเหรียญอันนี้เหรียญบาทเหรียญเงินแบบนี้นะครับหรือถ้าใครเป็นแบบผู้เล่นใหม่ไม่มีเหรียญมากพอนะครับสามารถใช้คูปองในการซื้อได้นะครับ 1,200 คูปองนะครับหรือว่าในอีเวนต์ก็มีเหมือนกันนะครับในอีเวนต์นี้ก็จะมีให้แลกลิงด้วยนะครับเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง น่าจะเป็นอันนี้คือสามารถทำ quest ทำกิจกรรมเพื่อที่จะแลกบัตรอัปเกรดพรสวรรค์คิโยตะได้เช่นกันนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคิโยตะร่าง Advance เนี่ยเอามาแล้วมันจะเล่นได้ประมาณไหนนะครับก็ไปรับชมกันได้เลยละกันนะครับ มึงอีกแล้วเหรอ มึงปิด โคงูเละยังไม่เป็นเลยไปเล่นลูคาว่ามาหยิบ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 มา หยิบมา ทำไมปล่อยโล่งทั้งวัน ถามก่อน ถามด้วยความอยากรู้ เขาจะตอบผมไหม ต้องหยิบลูคาว่าแล้วอย่าไปคิดเยอะตัวเล่นง่ายๆอย่าไปเล่นเร็วๆตะ เอาไอ้เหี้ยไม่เลือกตัวอีก ก็เลียวตะเลยแล้วกัน ถามก่อน เอาเลียวมาปิดมิดเป็นไหม นี่ไม่ได้ด่านะถาม ไม่ตอบอีก สวัสดีโคซากิฮะ มันก็สนุกดีนะเล่นโซโล่เจอโง่ๆเยอะดี ฮาดี เนี่ยมาแล้ว ไพ่ตายที่หนูอยากได้ หลอนดีครับ <laughs> อย่าไปเลปาดเองนะใต้แป้นมันมี2ตัวนะเว้ยเฮ้ย ใต้แป้นเขาอาจจะตบลิงไม่เป็นก็ได้ใครจะไปรู้ ก็3ไปเลยละกัน ไม่ไงโดนพี่ไปน้อง การแข่งขันสุดมัน โอ้ยไอ้เหี้ยโดดไม่ไหววะ เฮ้ยโอ้โห ลูกนี้มันสูงไปไหมพี่ มันทำอะไรของมันวะ ก็ปาดไปเลยแล้วกัน คือดูการจ่ายบอลของ point guard ตัวนี้แม่งลำบากจัด นึกว่าฟูจิวาระทาคุมิในเรื่องเดียบอยเฮีย จ่ายบอลส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ ก็ลงไปเลยแล้วกัน เอาเลยครับฟูจิวาระ เอา จะส่งกูจังหวะไหนเนี่ยไอ้เหี้ย นี่ step back เลยแล้วกัน แต่เล่นเป็นตัว S player น่าจะต้องทำทุกอย่างที่ point guard ส่งมาได้ ออกก่อนไหมล่ะพี่ ก็ปาดเองไปเลยแล้วกัน
できると思ったのかい？
เล่นอย่างนี้นำอยู่ได้ไงวะเหี้ย โอ้ย ไกลไปหน่อย ไม่เป็นไรอย่าไปสนใจเลย จะส่งตอนไหนเนี่ย โอ้ งงว่ะ ไอ้เหี้ยตายแป้นแม่งก็ตบไม่ได้อะทีมตบให้โดนหน่อยดิ มันต้องรอลูกชูดยิงไปแป๊บหนึ่งมันถึงจะเดินชมจันทร์ได้นี่หว่า โอ้โห เล่นอย่างนี้ ไปดีกว่า ยอมแพ้ดีกว่า เล่นอย่างนี้มึงเลยอยู่ให้ตายยังไงล่ะ โดด เอ้า ไอ้เหี้ยมิจจี้ยืนโล่งๆไม่มีคนส่งเลียวตาแม่งมาอยู่ฝั่งขวามิจจี้อยู่ฝั่งซ้าย เจอแรงเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ไงเดี๋ยวกู rebound ไป ชิโมโท ไปแล้ว โอ้ยส่งไม่โดน ไพ่ตายอาร์แทช คำนี้ไม่เกินจริง ลงนั่นน่ะ เมื่อไหร่ดีหน้ามันจะปรับเป็นแบบธรรมดาธรรมดาที่วะ มันกระโดดจำแล้วเดินชมจันทร์เอาไม่ได้เหรอวะ แม่งกระโดดเลยโอ้โห เลียวตาป่าทั้งวันยังตบกันไม่ได้เลยอีอย่างวะเนี่ย นึกว่าเล่นกับบอท โอ้โหนี่ก็โล่งเลยเผลอๆแพ้นะเนี่ย กูว่าเผลอๆแพ้แล้วเนี่ย มิจจี้อันติมานี่กูว่าแพ้แน่ แม่งเลียวตาตบไม่ได้แน่นอนนะ มาแล้วเนี่ยอันติเนี่ย นี่ไงล่ะไอ้สัตว์เดินชมจันทร์ไปหนึ่งดอก คือแล้วเอาสุดยอดสแลมดังแบบกูมาเจอผู้เล่นแบบนี้ ไม่ไงเจอหมุนชูดไป มาแล้วนาทีครึ่งด้วยนะครับ จ้วงไปไหนเนี่ยกันมิจจี้ใครเขาสั่งเขาสอนให้จ้วงเงิน <laughs> กองเชียร์อัพอะไรอะไรก็ได้ชุดกลางจัมอะไรพวกนี้ ไอ้ไงงงอะดิกูก็งงเหมือนกันถ้าอะไรไม่รู้ ไปแกล้งเล่นให้แพ้ดีไหมวะ เออ ไอ้เงี้ย อุ้ย ท่าแม่งออกด้วย คือเอาจริงนะเว้ยอยู่ไพ่ตายที่แท้จริงยังดีกว่าซุปสแลมมาเจอไพ่ตายอะ แบบ แม่งแบบหนักเกินนะ พี่ rebound ยังไงน้อง ตบไม่ได้หรอก <laughs> ขนาดเลียวตายยังตบไม่ได้เลยมันจะมาตบท่านี้โดนได้ไง ไม่ไงเดินพรมจันทร์ไปหนึ่งที โอ้โหนี่ก็โดนง่ายเกิน เสร็จโจรในน้อง แรงอะไรวะเนี่ยไม่มันเลยวะอุตส่าห์มาเล่น เละดิเอา ตัวนู้นว่างอีกเอากล้วยไปแดก เอากล้วยไปแดก เอากล้วยไปแดกแดกไป3หวี เอาไปอีกลูกนึง ยังไม่เข็ดไม่เข็ดไม่จำ ปาทิ้งแม่ง <laughs> ปาไปไหนเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยเกมอะไรวะเนี่ย โอ้ ดีแน่มึงไปปรับระบบแรงเถอะไอ้เหี้ยระบบแรงแม่งกลวก กลวกแบบกลวกจัด คือขนาดคนอยู่ในแรงไพ่ตายเล่นกันเป็นบอทเลยแล้วคนเล่นใหม่มันจะมีได้ยังไงวะไอ้เหี้ย เฮ้ยมาแล้วว่าเหยื่อของเรา หยิบมาก่อนเลยครับ สวัสดีครับ โอ้โหมึงหน้าหีมาก กูก่อนเลยแล้วกัน มึงมันเหี้ยเกินไปเบนเทน รู้ว่ากูจะเล่นลิงยังจะมาแย่งกูเล่นอีก เราไม่มีทางอดเล่นนะถ้าเรากดก่อนนะ ใส่ชุดอะไรดี ผมว่าชุดเหลืองแม่งคลาสสิกสุดนะ ปิดเส้นทางชูด ดังเพื่อพ่อ เกมนี้เอา rebound ด้วยดีไหมด้วยก็ดีนะ มีอาคาลิฟา ไอเฮอร์คิวเลสนี่มันยังไม่ขึ้นสแลมอยู่วะเห็นเล่นนานแล้ว สนามมืดอะสวยครับเดี๋ยวก็มีมาช่วงนี้มันเป็นช่วงโละของเก่าครับอาทิตย์นี้มีตัว advance เพียบเลยครับใครยังไม่มีตัว advance ดีๆนี่ แนะนำให้ทำอาทิตย์นี้นะ อย่าลืมไปจัดได้ที่ Over Top Up Over Top Up ต่อสัญญาผมอีกแล้ว3 เดือน เท่ากับว่าผมจะต้องเล่นเกมนี้อีกต่อไป พี่เองน้อง3ไปเลยละกัน ปึ๊บ โดนไหม
まぐれがあるか。
อุ้ยเฮียแม่งกอบท่ากูไอ้เปรต ทำไมเขาเบียดแล้วเขาไม่โดดวะตะกี้มันต้องโดดหรือเปล่า พี่เองไอ้น้อง เออ อาคังหยีแปลกๆนิดหน่อยวะ เนี่ยไอ้อ้วนแม่งบางไอ้เปรต เลิกเล่นนานมีอะไรเปลี่ยนบ้างไหมไม่มีครับ ไอ้จุนมันรอตบท่าผมเลยนี่หว่า เฮ้ยต้องโซยัดๆแล้วลูกเนี้ยโดดเออ เฮ้ยท่าเก็บบอล สวย ถ้าเก็บบอลตะกี้ผมกดกระโดดพอดีหรือว่าผมไปกดปุ่มประกบวะ ดูแล้วก็งงครับ ลงแล้วมั้ง พี่เอง ทำไมผม rebound เอาจังวะ เนี่ยโดนตบทั้งวันเลยวะเล่นท่าอะไรอยู่เนี่ย ท่านี้ก็โดน ท่านั้นก็โดน
まぐれがあるか。
โดนทุกท่า พี่เองไอ้น้อง <laughs> ทำไมทีมเราไปกระโดดแปลกๆทั้งนั้นเลยวะ ไอ้ไงเป็นไงล่ะครับเจอกูไปดิ ไอ้จิ้งจอก <laughs> สวย ไม่ได้ถีบอินนะทีวะ เฮ้ยโซยัดยัดน่ะไม่มีหรอ
決めてやる。なめんなよ。
ถ้าโซยัดยัดไปไหนพี่ อาคางหยีมันก็แปลกๆว่ะ มาแล้ว
容赦する
ก้มต่ำแบบนี้รู้เลย
まぐれがあるか。
โอ้โหพี่ ชิบหายแล้ว คือผมยังไม่ทันหลุดตำแหน่งเลย ไปปล่อยมันชูดฟรีใช่ไหม ไม่ท่ามันโง่จริงวะ เอา <laughs> มาเหมือนมีของโอ้โหแค่อ้วน ไม่ยังไงล่ะ เก็บเอง เฮ้ย กูเองทำแม่งทุกอย่างเลยไอ้เหี้ยเกมนี้ ไอ้เหี้ยเฮอร์คิวเลสกับไอ้เบนเทนมันเล่นมานานแล้วไม่ใช่หรอวะทำไมมัน รู้สึกแบบ แปลกๆวะ เกมกันแปลกๆ ฮะ ตรวจไปแล้ว
まぐれがあるか。なめんなよ。
เหลือท่าอะไรยังไม่ได้ทำบ้างเนี่ย
てめえ。
เออสวย นี่อุ้ย ไอ้เหี้ยจุดมันกันกูได้ทุกท่าเลยว่ะผมโดดให้แล้วเออ ไม่ไง เจอกู step back ไป ตบหนึ่งเลยมากี่ตบหนึ่งเดี๋ยวซ้อนเอง ตบหนึ่ง โอ้ แพ้แล้ว เล่นยังไงก็ไม่ชนะแล้วเกมเนี้ย โอ้ไอเชียนี่มันเลงทุกดอกเลยเว้ย เออ สวย อันติมันไปแล้ว โดนกูเนี่ยโดน <laughs> กระเด็นไปเลยจุนแม่งเน้นเกิน แบบมันยืนรอแบบไม่รออะไรเลยนะเว้ย คือมันรอแบบซัดผมอย่างเดียวอะแบบไม่กลัวมากี่มันแบบเดินเข้าไปดังเลยด้วยซ้ำครับ โอ้ เกือบ เหลือท่าอะไรเรายังไม่ได้ลองบ้างวะ เขาจะให้ผมเล่นตัวปล่อยบอลแน่เลย ขอเล่นลิงได้ป่าววะ โอ้ คือถ้าเล่นลิงแม่งเหมือนจะไม่น่าชนะยังไงก็ไม่รู้อ่ะ โบเลกุสุสุบารุกิดะ ผมยังหาเจลลี่ไม่ได้เลยเนี่ยตอนนี้ อย่างเซ็ง เมื่อวานตัวที่เล็งไว้ในเสียนอยู่แม่งก็ออกไปแล้วด้วย มัวแต่คิดอดแดก ไม่มีใครขายผมเลย แบบตอนต้นเดือนยังมีขายตั้งหลายตัวพอตอนเราอยากได้ไม่มีตอนเราไม่อยากได้ดันมี อย่างเซ็งเลยผมรออยู่เนี่ย ทักไปถามใครเขาก็ไม่ขาย สงสัยจะได้นู่นนะปลายปี กันยังไงนี่ กันแบบที่เราลงคลิปยังไงนะ เนี่ยเรามัน เป็นตัวแบบตัวใหญ่สองตัวเราจะกันทันหรอวะ ไม่ลงไม่ลงไม่ลงสวยครับพี่ เอาไปก่อนเลย1 เมตร ลิงแม่งล้มง่ายด้วย ตัวนี้เหมือนพรไม่เยอะนะ อุ้ยโอ้โหตบไม่โดนเฉย เฮ้ยชูดเลยเหรอ แปลกๆ เฮ้ยตบโหดว่ะ เฮ้ยโหกล้าชูดได้ไงวะ ผมยืนอยู่ต่อหน้าเลยนะ อ๋อจะเล่นแบบนี้เหรอ เออนี่ไงเล่นแบบนี้โดนตัดบอลเลยแล้วกัน ตบอย่างโหดนี่มันตัวแก้ลิงเอ้ยมันตัวแก้ฟูจิมะนี่หว่า ตบโคตรไกลครับ อุ้ยเกือบได้ครับ เกือบดีแล้ว แล้วทำไมฮานางาตะมันเป็นตัวที่ไปเล่นยืนข้างนอกวะ ไปแล้ว ท่านี้ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ เอากล้วยไปแดก เอากล้วยไปแดกโดดสองทีโอ้โหโดดสองทียังสู้มันไม่ได้เลย ไม่ถึงด้วยป่ะ ไปแล้ว โมง สวยมาก อุ้ยน่าโดดเพื่อน เสียดายถ้าเขาดูคลิป boysick มานี่เขาตบได้ไปแล้วลูกนี้ เออ พี่ช่วยโซนหน่อยกันคนเดียวมันไม่ไหว ไม่มีใครช่วยโซนเลย ไม่ช่วยโซนกันไม่ไหวพี่คนละฝั่งพี่ ยืนเป็นสามเหลี่ยมอะ โหมันกล้าชูได้ยังไงวะ คือโดนตบไปไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับ เกือบได้ ระวังโดน steal นะมึง วันนี้กะเอามาเล่นลูก tip in เนี่ยไม่ได้เล่นเลย โอ้ยเก็บไม่ทัน นี่ไงเอากล้วยไปแดก rebound ดิ กูเอง นี่ไง โดนไหมโดนไป เอาอะฟูจิมะโดนปิดตายแล้วตัวนี้ฟูจิมะพรมันน้อยครับ ถ้าพรมันเยอะน่าจะไม่ไหวว่ะกันคนเดียว อันติ สวย ไอ้เหี้ย มันไม่มี <coughs> มันไม่มีใครกันอีกฝั่งหนึ่งให้อะ แบบไม่มีใครวิ่งมาโซนเลยครับ ไปแล้ว โอ้ ช่วยหน่อยครับพี่ช่วยหน่อย ผมต้องระวังด้านนอกไง ไปแล้ว ยังไม่ลงด้วย หายแล้ว นี่ไงรู้ว่าจะยิง3พี่รู้น้อง สวย การแข่งขันสุดมัน เอาไปอีกหนึ่งดอก เอา จะโดดพร้อมกันเฉย ฟูจิมะผ่อนไม่เยอะกันไม่ยากเว้ยกันง่ายมาก กันแค่2ฝั่งแค่นั้นมันก็ง่อยแล้วฟูจิมะ สบายสบาย โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปลิงนะต้องบอกว่าเป็นตัวที่ผมว่ามันเล่นสนุกดีนะคือผมมาตั้งใจที่ว่ามันจะเอามันไปเล่น support แต่ปรากฏว่าบางเกมอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเหมือนจะเน้นทำไปซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็รู้สึกว่าโดนตบง่ายๆมากๆเลยนะครับคือคน ผมไม่แน่ใจว่าคนมันตบเป็นกันแล้วหรือยังนะครับแต่ต้องบอกว่าลิงเนี่ยในตอนที่มันออกมาแรกๆเนี่ยยังไม่ได้เปิดขายฟรีเนี่ยเป็นตัวที่ผมเวลาเจอผมตบไม่โดนนะอาจจะเป็นเพราะว่าพวกท่าทางจังหวะอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันแอบเปลี่ยนไปนิดนึงแล้วก็บางครั้งเวลาผมยืน center เป็นตัวหลักยืนตัววงในเลยผมตบไม่โดนไม่รู้ทำไมแต่ถ้ายืนตัว2เล่น SF อะไรเงี้ยตบโดนนะครับก็อันนี้แล้วแต่คนแต่ผมคิดว่าตัวมันตบไม่ได้ยากเลยถึงแม้ว่าท่าทำมันจะมีหลายท่าหลาย step ก็จริงนะฮะแต่ผมว่าตัวมันตบง่ายมากนะครับคือถ้าเกิดว่าเล่นใน rank Slam อะไรเงี้ยผมว่าตบกันสบายๆเลยแหละนะครับไม่น่ามีปัญหาคือคนที่ตบไม่ได้ผมว่าเขาน่าจะยังไม่คุ้นซะมากกว่าถ้าเกิดว่าเจอบ่อยๆเนี่ยผมว่าไส้แตกแน่นอนสำหรับลิงตัวนี้นะครับแล้วก็สำหรับ rune ที่ผมใช้เนี่ย ในคลิปผมจะเน้นไปทางนี้เลยนะครับก็คือจะมีปิดเส้นทางชูตนะครับตั้งมั่นนำชัยแล้วก็หอคอยคู่นะครับเพราะว่าเอามาช่วยเรื่องในการ rebound อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมยังไม่ได้ลอง rune ของฮานากาตะที่มันเป็น rune tip in เหมือนกันนะครับยังไม่รู้ว่า มันจะมีประสิทธิภาพขนาดไหนคือยังไม่ได้ลองเหมือนกันเพราะว่าส่วนตัวแล้วที่ผมเล่นมาไม่ค่อยเจอตัวที่มันเป็นตัวปล่อยบอลแบบจ๋าๆแบบฟูจิมะมิจจี้ลูคาว่าอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ลูคาว่าก็จ่ายยัดให้ผมอะไรแบบเนี้ยนะผมก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ได้ใช้ประโยชน์จากการ tip in มากเท่าที่ควรนะต้องลองมาดูในคลิปต่อๆไปว่า เรื่อง tip in เนี่ยมันจะหวังผลได้แค่ไหนแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันกระโดดสูงก็จริงเว้ยแต่ว่าตัวมันเล็กนะครับคือตัวมันค่อนข้างเตี้ยนะครับก็คือจังหวะที่กระโดดแคลโดดแคล rebound หรือ tip in อะไรพวกเนี้ยผมว่ามันสู้พวกแบบเซนเตอร์ธรรมชาติหรือ forward ธรรมชาติไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าบอลมันกระฉอกมาไกลเนี่ยพอได้อยู่นะครับพอได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็ในเรื่องของการ rebound อะไรแบบเนี้ยก็บางเกมก็ rebound ได้ดีนะบางเกมได้3ครั้ง5ครั้งอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ได้แย่มากนะเว้ยเรื่องการ rebound อะไรเงี้ยก็ยังพอได้อยู่นะครับเพราะเกมนี้ผม rebound ไป5ครั้งเลยนะครับทั้งที่ฝั่งตรงข้ามเขามีจุนด้วยแต่อาจจะเป็นเพราะว่าอันเนี้ยผม rebound ฟรีเพราะว่าถ้าเกิดว่าเซนเตอร์เขางัดกันอะไรเงี้ยเขาเบียดใต้แป้นกันเนี่ยผมเนี่ยจะเป็นตัวที่โฉบ rebound ได้อยู่แล้วแล้วมันก็ rebound ชนะพวกลูคาว่ากับมิจจี้อยู่แล้วไงนะครับเพราะงั้นเกมนี้ก็เลย rebound ได้เยอะผมมองว่าถ้าเกิดว่าเล่นแบบ ประมาณว่าถ้าเราพลิกมาแล้วฝั่งตรงข้ามมันมีเซนเตอร์แค่คนเดียวเนี่ยแล้วมีเซนเตอร์เราคอยเบียดให้สักคนหนึ่งเนี่ยผมว่ามันก็ rebound ได้ดีนะเว้ยสำหรับคิโยตะนะเพราะก่อนหน้าที่จะมีร่าง advance เนี่ยมันก็เป็นตัวที่ rebound ได้ดีมากๆอยู่แล้วนะในส่วนของการ tip in เนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอดูคลิปต่อๆไปเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยทิปไม่โดนนะครับประมาณนั้นนะฮะแล้วเรื่องของการทำแต้มเนี่ยผมก็ยังมั่วๆอยู่นะแต่ว่าเกมตบอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นตัวที่ตบได้โหดอยู่แล้วนะผมว่ามันเป็นตัวอย่างเกมนี้ผมเจอฟูจิมะใช่ไหมคือการฟูจิมะได้ค่อนข้างหมดจดเหมือนกันเพราะว่า เรายืนแบบว่ายืนแบบไม่ให้ฟูจิมะมันหักขาแล้วเรากระโดดไปโซนเอาอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพวกตัวปล่อยบอลอย่างฟูจิมะหรือมิจจี้ยังไงก็ต้องมีคนช่วยโซนอีกฝั่งนึงอยู่ดีไม่มีทางที่ลิงจะป้องกันตัวเดียวได้หมดจดแน่นอนนะครับอันนี้คือเป็นเกมที่ผมเลือกที่จะกันแบบไม่ค่อยกันจังหวะแรกสักเท่าไหร่จังหวะแรกคือเดาบ้างอะไรเงี้ยส่วนมากจะไปตบจังหวะ2เอานะครับก็สามารถกันได้ดีกว่าเดิมนะหลังจากที่ดูคลิปของตัวเองลงไปก็กันได้ดีขึ้นเลยนะครับเฟี้ยวอยู่นะฮะแต่ว่าฟูจิมะตัวนี้น่าจะพรไม่เยอะด้วยมั้งนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปลิงก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะใครมีเทคนิคใครมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแนะนำผมได้นะเพราะตัวนี้ผมเล่นแบบถอดสมองเฉยๆเล่นขำๆนะฮะประมาณนั้นละกันแล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม